สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้ผมมีอีกแล้ว วันนี้นะครับวันที่ 16 นะครับ วันครูแห่งชาติปี 2567 วันนี้จะไปส่งมอบนะครับ เป็น โตโยต้าวีโก้สมาร์ทแคปปี 2010 นะครับ ให้แก่ FC ทางด้าน อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามนะครับ ลูกค้านะครับจบเงินสดนะครับ ขอบคุณมากๆ ลูกค้าไม่อยากออกนามนะครับ แบบว่าไม่ประสงค์ออกสื่อ นะครับ วันนี้เราก็จะไปส่งมอบกันนะครับ ให้แก่ลูกค้านะครับ อยู่บริเวณไหนวันนี้ไปกันเลยครับ ไปส่งมอบกันนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับติดตามแต่เราส่งมอบจริง ชัดเจนจริงครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ไปส่งมอบกันเลยครับคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะครับเป็น โตโยต้าวีโก้นะครับ Smart Cab แคปเปิดได้ในราคา 225,000 บาทนะครับ กับลูกค้า อันนี้นะครับจบนะครับเงินสดเรียบร้อย เราก็จะไปส่งมอบให้ลูกค้าแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อันนี้นะครับบอกได้คำเดียวว่าสวยแท้แน่นอน การันตีได้ หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอน และรถคันนี้พร้อมนะครับ เล่มทะเบียนโอนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเดินทางไปส่งมอบกันเลยนะครับ ส่งมอบจริงกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วกับ Vigo Smart Cab เก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แคปเปิดได้นะครับ ตามนี้เลย เราส่งมอบจริงถึงหน้านะครับ ถึงสถานที่ที่ลูกค้ารับรถนะครับ คันนี้ก็จะไปที่บ้านเขื่อนนะครับ ขออนุญาตด้วยนะครับ เราจะไปส่งมอบกันเลยนะครับ ออกเดินทางกันเลยครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆ เราออกเดินทางกันเลยครับสำหรับคลิปนี้ไปบ้าน ไปหาลูกค้ากันเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าบอกให้ไป ลูกค้าขับรถนำหน้าไปจอดรอแล้วนะครับ ออกเดินทางกันเลยครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วส่งจริงนะครับ ส่งถึงสถานที่ลูกค้าจะรับรถอยู่ไหนเราก็ส่งมอบถึงที่นะครับ ใครอยากได้รถมือสองนะครับ ให้กดติดตามนิพนธ์ออโต้คาร์ไว้ได้เลย ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้ว ชัดเจนแท้แน่นอน 100% นะครับ รถเป็นอะไรมาเป็นแบบไหนทุกอย่างเรารีวิวให้ดูแบบชัดเจนเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ วันนี้นะครับ ไม่ได้ไปส่งมอบไกลนะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงยืนนะครับ จังหวัดมหาสารคามเราใกล้ๆกันกับเต็นท์รถเรานี่เองนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ไปสวัสดีลูกค้ากันเลย แล้วก็สัมภาษณ์กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์ครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ สถานที่ส่งรถให้ลูกค้านะครับ วันนี้นะครับไปสวัสดีลูกค้ากันเลยนะครับ ลูกค้ารออยู่ที่วัดอุทัยโพทองนะครับอำเภอเชียงยืนนะครับตำบลหนองซอนนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวคุณพี่อยู่ไหนเนาะนะครับ เดี๋ยวไปสวัสดีคุณพี่กันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณพี่นะครับวันนี้นะครับทีมงานนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับหรือว่าหจก.ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์
ครับผมสวัสดีครับ
2019 นะครับ ก็มาส่งมอบรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น โตโยต้าวีโก้สมาร์ทแคปปี 2010 นะครับ พี่เป็นไงบ้างไปดูรถ
ก็สวยงามดีครับ
ในงานนะครับ
ใช่ครับผม
วันนี้ซื้อให้ใครครับคันนี้
ซื้อให้น้องสาวครับ
อันนี้จบเงินสดใช่ไหมครับ
ครับผมจบด้วยเงินสด
สำหรับสโลแกนนิพนธ์ออโต้คาร์เป็นไงพี่
ก็ กับ
ชัดเจนก็ดี
ครับผม
บอกอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากนะขอบคุณมากพี่ ไปดูรถแล้วเป็นไงบ้างชอบไหม
ก็ชอบดีครับสวยงามมาก
นะครับ
แล้วก็
อยาก
ติดตั้งอะไรครบให้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ใหม่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกลือแล้วก็
สุดท้ายนะครับลูกอย่างเราเรียบร้อย
ส่งท้ายครับ ทุกอย่างเคลียร์ให้หมดทุกอย่างแล้วก็ถึงจะส่งมอบรถครับ
ลูกค้าจะเขินๆหน่อยนะครับวันนี้เรายังไม่กล้าออกกล้องเท่าไหร่นะครับ
ครับผม เพราะว่า ไม่ถนัดครับเรื่องนี้ไม่ถนัดเท่าไหร่ครับผม
<laughs> อาจารย์ไม่เป็นไรครับ เราก็ส่งมอบไม่ถึงที่นะครับเราวันนี้ก็อยู่ที่บริเวณ
ครับผม
วัดบ้านหนองซอนไอ
วัดอุทัยโพธิ์ทองบ้านขีครับผม
วัดอุทัยโพนองนะครับเราวันนี้นะครับมาส่งมอบ โตโยต้าวีโก้สมาร์ทแคปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมาก ฝากให้คนที่ยังไม่ได้รถในติดตามช่องทางเพจนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ร้านเรามีจริงไหม
ก็ มีจริงครับ แล้วก็มีรถให้เรียกเยอะมากมายครับ ชอบรุ่นไหนก็มีครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้พี่ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วคนที่ใช้รถก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยเงินทองต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับส่งมอบเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ปลาร้าด้านหลังนะครับก็ส่งมอบให้พี่แล้วเรียบร้อยนะครับปลาร้าแม่ธิดานะครับแซ่บนัวไม่กลัวใครนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ